ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการ พุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโร วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ 14 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 เอาเจริญพรท่านผู้ฟัง ที่มาร่วมรับชมรับฟัง กัน ต้องขออภัยวันนี้อาจจะ ช้าไปอีกแล้วโยม นะ ปัญหา ในไลฟ์สด มันค้าง นะโทรศัพท์ค้าง <laughs> เลย เซตใหม่ทำไมนะก็เลยช้าอีกเช่น เคยต้องขออภัยด้วยกัน สวัสดียามเช้าท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่รู้เสียงขาดหายหรือว่ากระตุกหรือเปล่าไม่ ดูหน้าจอมันไม่ปกติ นะ ก็ผู้ฟังก็อาจจะฟัง นะ ปกติหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยแล้วกันเอา ในเช้าวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญด้วยนะสำหรับอาตมาวันนี้ นะที่บอกว่าเป็นวันสำคัญสำหรับอาตมาภาพก็คือวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของโยมแม่อาตมา อายุ69โยมย่างเข้า69 เพราะว่าเกิดปี 2500 นะ วันที่ 10 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2500 นะครบรอบวันเกิดพอดีแต่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายโยม นะอาจจะได้อวยพรให้กับโยมแม่ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็เท่านั้นไม่ได้มีการนะเฉลิมฉลอง หรือมอบวัตถุสิ่งของใดๆ นะให้ เพียงแค่รู้ว่าวันนี้เป็นวันที่ คล้ายวันเกิดท่านก็แค่นั้น วันนี้มีคติธรรมที่จะหยิบยกให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟัง นะ แต่พูดถึงก่อนที่จะถึงคติธรรมนี่โยมพูดถึงงานกฐินก่อน ที่วัดสวรรคารามจะมีการทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2568 ในวันที่ 3 วันที่ 4 พฤศจิกายน วันที่ 3 ก็คือตั้งองค์กฐิน แล้วก็แห่รอบตลาดสวรรคโลกโยม วันที่ 4 ก็จะเป็นการทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2568 ในนั้นจะมีครอบครัวของคุณ ทิพยดาศรีวิไล นะหรือคนสวรรคโลกก็จะเรียกกันเจ๊สวยนะ มาเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินที่วัดสวรรคาราม แล้วก็ในวันงานก็จะมีการเปิดโรงทานต่างๆนะมีคนจองเป็นเจ้าภาพโรงทานก๋วยเตี๋ยว นะบางคนจองเป็นเจ้าภาพขนมจีนส้มตำอะไรต่างๆก็จะมีโรงทานที่หลากหลายโยมเอาจริงๆแต่ละปีแต่ละปีในโรงทานเกือบร้อยหรือร้อยกว่าเลยโยมเต็มไปหมดเลย บางคนก็แจ้ง บางคนก็ไม่ได้แจ้ง นะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจัดสถานที่ จัดโต๊ะเตรียมเอาไว้ให้กับเจ้าภาพทุกท่านอยู่แล้วโยม ที่จะมาร่วมบุญที่วัดสวรรคาราม นะมาจัดงานร่วมกันมาแจกทานร่วมกัน นอกเหนือจากโรงทานของ ญาติโยมที่มาร่วมแล้วก็ยังมีโรงทานของวัดที่ทำเป็นประจำทุกปีโยม ที่บอกว่าเป็นโรงทานของวัดที่ทำเป็นประจำทุกปีเนี่ยทุกปีก็จะมีการทำโรงทานก๋วยเตี๋ยว อาจจะเป็นผัดซีอิ๊วหรืออะไรก็แล้วแต่แม่ครัวท่านสะดวก นะจะมีโรงทานสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งเป็นอาหารด้านบนศาลาการประเรียนที่แม่ครัว แม่ครัวใหญ่ เขาทำอยู่แล้วในงานทุกงาน ส่วนโรงทานส่วนที่สองของวัดเนี่ยก็จะเป็นพวกเหมือนก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอะไรพวกนี้ ซึ่งสามารถทานได้ตลอดงานแล้วก็นำกลับไปกินที่บ้านได้ เคยเปิดโรงทานทีหนึ่งเนี่ย โอ้โหโยมหมดเส้นเยอะมาก บางทีหมดเส้นเนี่ย300กว่ากิโลโยม เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย คือเราจะไม่มีการหวงเลยอาตมาขึ้นป้ายหรือว่าโรงทานวัดสวรรคารามสามารถนำกลับไปทานที่บ้านได้ เผื่อมีโยมคนไหนป่วยติดเตียงคนเฒ่าชแลแก่ชราอยู่ที่บ้านลูกหลานก็เอาไปให้ทานได้ คือเราจะไม่มีการหวง และอาตมาก็จะบอกกับคนที่ทำอาหารว่าให้แจกจนกว่าคนจะหมด คนหมดเมื่อไหร่ ค่อยหยุดแจก ถ้าหากของไม่พอก็ซื้อเสริม ทำต่อเนื่องจนกว่าคนจะหมด แล้วค่อยหยุด เนี่ยและแม่ครัวจิตอาสาทั้งหลายทั้งปวงก็ทำได้ดังที่ใจปรารถนาโยมช่วยกันโอ้ย ขยันขันแข็ง เรียกว่าตัวเป็นเกลียวเลยเพราะว่าคนมันเยอะโยม แล้วปีนี้นี่นะคาดว่าจะหนักกว่าทุกปี คนนะ เพราะว่าท่านเจ้าภาพกฐินเนี่ยโยมในปีนี้เขามีการแจกข้าวสารด้วย คนก็จะเยอะกว่าทุกปีแหละดูแล้วนะ เขามีการแจกข้าวสารเดิมทีตั้งใจว่า จะแจก1,000 ถุงโยมถุงละ5 กิโลกรัม แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว นะท่านเจ้าภาพใจกว้างขึ้น นะขยายใหญ่ขึ้นโยม เขตบุญบุญญาเขตก็เลยกว้างขึ้น จาก 1,000 ถุงเนี่ยกลายเป็น 2,000 ถุง ญาติโยมทั้งหลาย ก็เยอะอยู่นะ 2,000 ถุงเห็นว่ามีไข่ไก่มีมาม่าด้วย นะอาจจะมีไข่ไก่แล้วก็มีมาม่าด้วยหรือเปล่าแต่ว่ามีไข่ไก่แน่แหละโยมแต่มาม่านี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นการสงเคราะห์กันในช่วงของเศรษฐกิจที่มันอาจจะย่ำแย่สำหรับบางครอบครัว โยม สำหรับบางครอบครัวเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะย่ำแย่ แต่ ด้วยอาศัยน้ำใจของผู้คนที่มาเปิดโรงทานเนี่ยก็ถือว่าช่วยแบ่งเบาในระดับหนึ่ง ถึงแม้แต่จะเป็นเพียงแค่ในวันหนึ่งก็ตามโยมก็อย่างน้อย ก็ทำให้ฆราวาสญาติโยมชาวบ้านที่เขามาร่วมเนี่ยได้กินอิ่มท้อง โยม แม้เพียงมื้อหนึ่งก็มีคุณค่านะ การที่เราส่งเสริมให้เขาได้กินอิ่มท้องแม้เพียงมื้อหนึ่งเนี่ยมันก็มีอานิสงส์โยม ทำให้เขาคลายทุกข์คลายโศกคลายหิวคลายกระหายได้อย่างเต็มที่ ในวันหนึ่งที่เราทอดกฐินประจำปี ในแต่ละปีเนี่ยโยมมันก็เป็นประโยชน์ ให้กับผู้คนที่เขาทุกข์ยากลำบากบางครอบครัวนะ <coughs> ทำให้เขาคลายจากความทุกข์ยากลำบาก มันก็มีอานิสงส์เกิดขึ้นโยม นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวัดสวรรคารามวันที่ 4 พฤศจิกายนนะกิจกรรมที่วัดเนี่ยหลายอย่างมากญาติโยมทั้งหลาย กิจกรรมที่วัดมีความหลากหลาย แต่ทุกๆกิจกรรมก็ทำเพื่อสงเคราะห์ผู้คน ไม่ต้องอะไรอย่างการจัดงานศพนี่นะปัจจุบันเนี่ยมีศพค้างไว้อยู่ที่วัดเนี่ย2 ศพโยม แล้วก็วัดเป็นเจ้าภาพจัดการให้ทั้ง2 ศพเลย จัดการให้ทุกอย่างโดยที่เขาไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียว1 ใน 2 ศพเนี่ยปรึกษากันว่า ศพอยู่ไกลโยมอยู่จากปากเกร็ดนะ นนทบุรีเนาะ บอกเอาศพมาถึงปุ๊บอาจจะดึกหน่อย แล้วรุ่งขึ้นขอเผาเลยได้ไหม ยังไม่ได้สวดเลยโยมจะขอเผาแล้วอะ อาตมาก็ถามว่าทำไมจึงทำอย่างนั้น นะเขาบอกว่าเกรงใจพระ เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยมีกัน ก็ไม่รู้จะจัดงานศพยังไงก็เลยบอกไม่เป็นไร นะเดี๋ยวจะกลายเป็นปมในใจทีหลังเกิดวันหน้าวันไหนใครพูดถึงขึ้นมาว่าไม่เผาไม่สวดไม่อะไรให้เลยตามความเชื่อของคนไทย ก็จะรู้สึกผิดในภายหลังก็จะเป็นปมในใจ อย่ารีบร้อนถึงเพียงนั้นเลยเดี๋ยวพระจัดการให้ไม่ต้องกังวลใจสวดให้เขาเถอะ โยมพอเราบอกอย่างนี้เขาก็เข้าใจ พอเขาเข้าใจแล้วเนี่ยก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่เรา แนะนำแต่วัดก็ต้องเป็นหลักใหญ่สำคัญที่จะต้องทำให้เขาเนี่ยมีที่พึ่ง นี่คือถึงบอกว่ากิจกรรมต่างๆของทางวัดสวรรคารามส่วนใหญ่ก็เป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับสังคม และยิ่งในเศรษฐกิจแบบนี้สถานการณ์บ้านเมืองอย่างนี้ อาตมาเชื่อว่าบางคนขัดสนโยม แล้วยิ่งถ้าเกิดการสูญเสียในครอบครัวอีกทีหนึ่งมันมืดแปดด้านเลยนะมันไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะ เอาเข้าจริง เมื่อเกิดความขัดสนในครอบครัวเนี่ยโยม แล้ว มีหนำซ้ำเกิดการสูญเสียในครอบครัวของตัวเองเนี่ย โยม ไปไม่เป็นนะ ดังนั้นที่วัดสวรรคารามของเราเนี่ยเราจึงเน้นในส่วนของการทำงานให้มีความสุข ทำงานเพื่อบริการสังคมในมุมหนึ่งให้สังคมมีความสุข ถามว่าทำไมถึงบอกว่าทำงานให้สังคมมีความสุขก็วัดอ่ะ เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับสังคมโดยตรงโยม วัดอยู่ได้เพราะสังคมโดยตรง ไม่ได้อยู่ได้เพราะงบประมาณจากภาครัฐ มีการสนับสนุนงบประมาณประจำปีจากภาครัฐ วัดไม่ได้อยู่ได้เพราะรัฐบาล วัดไม่ได้อยู่ได้เพราะภาครัฐแต่วัดอยู่ได้เพราะภาคเอกชนโยม จากผู้คนทั่วไป ดังนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้ที่วัดเนี่ยจะต้องสงเคราะห์ผู้คน เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับชุมชน ในสังคมนั้นๆถ้าวัดไหนไม่ทำหน้าที่ไม่ดูแลไม่สั่งสอนผู้คนไม่สงเคราะห์ผู้คน วัดนั้นก็ตั้งอยู่ลำบากโยม นะวัดไหนเป็นเจ้าขุนมูลนาย นะไม่เห็นแก่ชาวบ้านญาติโยมอวดดีกับฆราวาสญาติโยมยิ่งแล้วเลย วัดอย่างนี้ยิ่งอยู่ลำบากโยม ไม่สามารถเกิดการพัฒนาได้ เพราะฉะนั้นจึงกล่าวกับท่านผู้ฟังว่าวัดเนี่ยเป็นจุดเชื่อมโยงความสุขสู่ชุมชน ถามว่าผู้คนไปไหนนะผู้คนก็เข้าวัด โยม เมื่อผู้คนเข้าวัดวัดก็ต้องดูแลชุมชนแล้วก็อยากให้วัดทุกวัดเนี่ย ระลึกรู้เลยว่าเราทุกคนอยู่ได้เราทุกคนทุกวัดเนี่ยนะ อยู่ได้เพราะมีชุมชน มีฆราวาสญาติโยม เราเป็นผู้อาศัยบุคคลอื่นเลี้ยงชีพนะเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือน แล้วก็อาศัยบุคคลอื่นเลี้ยงชีพ ดังนั้นเนี่ยเราไม่มีอำนาจเหนือญาติโยมทั้งหลาย จึงต้องสานสัมพันธ์ด้วยมิตรไมตรีแห่งความรักความเข้าอกเข้าใจความเห็นอกเห็นใจกัน ที่จะเกิดการเกื้อกูลระหว่างกันและกันคือระหว่างวัดกับชุมชนหรือวัดกับบ้าน ที่ต้องอนุเคราะห์สงเคราะห์กัน ดังนั้นวัดวาอารามต่างๆไม่ว่าที่ใดก็ตาม นะถ้าหากว่าตั้งตนเป็นปรปักษ์กับญาติโยม เวลาชาวบ้านเขาจะไปใช้สถานที่ก็เก็บเงินเขา เวลาที่เขาจะไปเผาผีก็คิดเงินเขาค่าสถานที่ก็คิดเงินค่านู่นค่านี่ต่างๆก็คิดเงินเนี่ย ต้องหันกลับมาพิจารณาให้ดีว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ได้เพราะญาติโยม นะคอยอนุเคราะห์สงเคราะห์ เมื่อมีโอกาสเนี่ย ที่จะสงเคราะห์ญาติโยมก็ต้องทำ อย่าไปเอาวิกฤตของญาติโยมเป็นโอกาสแห่งการกอบโกย หรือแสวงหาผลประโยชน์ของตัวเอง ไม่ควร นะ มันจะกลายเป็นมหาโจรในคราบพระเหลืองไม่ได้ นะในส่วนตรงนี้ฝากไว้ เอา มาคติธรรมซะหน่อยแล้วกันก่อนที่จะหมดเวลา ญาติโยมทั้งหลาย อ๋อพูดถึงโรงทานเมื่อกี้นอกเหนือจากการนั้นแล้วก็ยังมีการแจกข้าวสารด้วยนะ 2,000 ถุงในวันนั้น โยมเรียกว่า 2,000 ถุงถ้าครอบครัวหนึ่งมากัน3คนเนี่ยสมมุตินะ ได้ไป3ถุงถุงละ5กิโลเนี่ย กินได้เป็นอาทิตย์นะ ต่อชีวิตของเขาได้ยาวนานอาตมารูปหนึ่งนะชอบมากเลยทานข้าวสารนี่นะ อานิสงส์หลาย ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนมีกินมีใช้ไม่ขัดสน โยม ทานข้าวสารนี่สุดยอดณปัจจุบันไม่ต้องอะไรอย่างวันเกิดอาตมาแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยโยมกรรมการบางส่วนที่เขารู้แล้วเขาศรัทธาเนี่ยเขาชอบซื้อกระเช้ามาให้ นะกระเช้าเครื่องดื่มชูกำลังอะไรต่างๆอะไรโยมตอนหลังอาตมาบอกอย่าซื้อเลยเสียดายตังค์ ถ้าจะซื้อของมาให้อาตมาในวันเกิดเนี่ยซื้อข้าวสารมาถวายอาตมาดีกว่า อย่างน้อยอาตมาก็นำไปแจกจ่ายให้กับผู้คนได้ นำไปสงเคราะห์ผู้คน โอ้ยม่วนคักโยมพอถึงวันเกิดอาตมานี่รถสามล้อบ้างมอเตอร์ไซค์บ้าง โยม ขับไปเหนือวัดใต้วัดแจกข้าวสารตามบ้านญาติโยมนะที่เขาไม่มี โอ้ยมีความสุขโยมเห็นไหมถามว่าถ้าถวายพวกเครื่องดื่มชูกำลังหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นแพงๆเราก็ ไม่รู้ว่าประโยชน์มันมีหรือไม่มีนะแต่มันคงมีแหละ แต่มันไม่ได้มีความสุขมันสุขของเราคนเดียวไง แต่พอเราไปแจกข้าวสารอุคารวาสญาติโยมที่ไปด้วยกันก็มีความสุขน่าชื่นตาบาน คนรับก็มีความสุขคนให้ก็มีความสุขสังคมก็มีความสุขโยม นะเอาคติธรรมเช้านี้ ฝึกคำนี้ไว้โยม ในสถานการณ์ต่างๆคำว่าไม่เป็นไรรู้จักไหม รู้จักและเคยได้ยินคำว่าไม่เป็นไรไหมโยม ไม่เป็นไร ในสถานการณ์ไหนเขาบอกว่า ไม่เป็นไร หากเราทำผิดพลาดโยม ไม่ใช่หมายความว่าทำผิดไม่เป็นไรนะ แต่เมื่อมันทำไปแล้วอ่ะมันเป็นความผิดพลาดที่เราไม่ได้ตั้งใจ จงรู้จักการให้อภัยตัวเองโยมสำคัญตรงนี้ เนี่ยอาตมาทำงานร่วมกับท่านผอ.สังวาลชาญพิชิตเนี่ยโยมอยู่กับวัดเนี่ยนะบริหารวัดเนี่ย อาตมาเน้นฐานแห่งความสุขทำงานด้วยความเข้าใจ ยืดหยุ่น เข้าใจและมีความสุข ถ้าทำงานแบบทุกข์ เครียดแบกโอ้โยมขาดทุน มาทำงานที่วัดสวรรคารามเนี่ยต้องทำด้วยความสุขความเข้าใจ บางสิ่งบางอย่างยืดหยุ่นได้ โยม มันก็สร้างรอยยิ้มสร้างความสุข ให้เกิดขึ้น แก่ตนและคนรอบข้างโยม แต่ถ้าทำงานด้วยความเครียดนี่โอ้ไม่ไหว คนรอบข้างก็เครียดไปด้วย โยม คนรอบข้างก็เครียดทุกอย่างมันจะดูอึมครึมไปหมดเลย <laughs> มันจะไม่มีรอยยิ้มจะไม่มีเสียงหัวเราะ มันมีแต่สถานการณ์ที่อึมครึมเหมือนฝนจะตกกับฟ้าครึมอยู่ <laughs> ดูอึมครึมยังไงก็ไม่รู้ นะหารอยยิ้มไม่เจอ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามหากเราทำผิดพลาดเนี่ยโยมจงรู้จักที่จะให้อภัยตัวเอง บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ค่อยแก้ไขโยม เริ่มใหม่ ไม่เป็นไร นะเหมือนอาตมาเมื่อก่อนเพื่อนอาตมาเป็นพระเนี่ยเสียใจแฟนทิ้งโยมสมัยแต่ก่อนนะบวชใหม่ โอ้ยเหมือนจะขาดใจ อาตมาบอกไม่เป็นไร ผมเข้าใจ เอานะไม่เป็นไร ผมเข้าใจท่านไม่เป็นไร สมัยแต่ก่อนเป็นพระใหม่กันนี่โยม นะสุดท้ายท่านก็ผ่านมาได้ ยังอยู่มาถึงทุกวันเนี่ย20 กว่าปีแล้วโยม จากคำว่าไม่เป็นไรในอดีตเนี่ย ทำให้ท่านอยู่มาได้ตั้ง20 กว่าปีเลยไหมทำงานเพื่อสังคมยังหนักเลย เพราะฉะนั้นให้ฝึกไว้โยมไม่เป็นไรเมื่อเราทำผิดพลาด แล้วก็แก้ไขให้มันถูกซะ ต่อมา เขาบอกว่าไม่เป็นไรหากเรามีวันที่แย่ๆคือชีวิตคนเรามันไม่ได้สดใสทุกวันเนาะ มันมีบางวันที่อึมครึมไงที่บอกนะ บางวันก็เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เจอแต่เรื่องน่าปวดหัวเจอแต่คนที่น่ารังเกียจในแต่ละวันเนี่ยโยม บางวันเป็นแบบนั้นจริงนะถ้าเป็นภาษาพูดก็คงจะต้องพูดแบบนี้ขออภัยนะทางสถานีด้วยนะอาจจะฟังดูไม่ค่อยสุภาพเท่าใด อะไรอะไรก็เกิดแต่กับกูนี่แหละ <laughs> เคยไหม วันที่เป็นวันแย่ๆโยมอะไรก็เกิดแต่กับกูเนี่ยกับคนอื่นไม่เห็นเกิดเลยเกิดแต่กับกูอยู่คนเดียวเนี่ย ก็รู้จักคำนี้โยมไม่เป็นไร ใช่ไหม มันไม่ได้แย่ตลอดเราชีวิตเนี่ยมันต้องมีวันที่งดงามนะเขาบอกฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เมื่อใดที่ฝนตกพอฝนหยุดปุ๊บโอ้ลุงกินน้ำขึ้นเลย นะท้องฟ้าแจ่มใสหมู่นกหมู่กาต่างๆโอ้ยต่างส่งเสียงเจ้ยแจ้ว นะดูบรรยากาศสดชื่น แล้วก็สดใส เนี่ยเขาต้องบอกว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยย่อมสดใสเสมอหรือย่อมงดงามเสมอ เมื่อใดก็ตามที่เราเจอวันแย่ๆ <laughs> เจอเรื่องแย่ๆในวันนั้นเนี่ย ให้บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร วันต่อไปมันอาจจะไม่ได้แย่แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมค่อยๆเรียนรู้ไปโอ้เสียดายจังเวลาหมดโยม หมดเวลาซะก่อน ไม่น่าจะทันมันมีอยู่5ข้อ เพิ่งได้2ข้อเอง เอาเท่านี้แหละ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ นะไม่เป็นไร ฟังได้แค่ไหนแค่นั้นโยมนะเอาไปใช้ได้ <coughs> ไม่เป็นไรเวลาหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านว่างท่านก็มาพูดต่อแต่ถ้าท่านตายก่อนก็ไม่เป็นไร เห็นไหมโยมไม่เป็นไร ฝึกไว้ฝึกไว้แล้วเราจะเข้าใจไม่เป็นไร เนาะยังไงก็ฝาก นะฝากงานกฐินด้วยมาได้ก็มามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโยมอนุโมทนาร่วมกันท้ายที่สุดนี้ ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร